ในช่วงกลางคืนตามพุ่มไม้จะเห็นหิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับหนาแน่น นี่คือตำบลจูซัน เมืองหนานโถว ถิ่นที่มีหิ่งห้อยมากที่สุดในไต้หวัน รอคอยนิ่งๆ จะเห็นหิ่งห้อยบินไปมา แต่ที่พุ่มไม้แห่งหนึ่งมีแสงเรืองวาบวับไม่เคลื่อนไหว ทีแรกนึกว่าเป็นฝูงหิ่งห้อย พอเดินเข้าไปใกล้ๆ
其实在路上看到
เห็นเป็นเห็ดเรืองแสง
的，然后就想要说，应该是小朋友的夜光球，
นายหวางเข้าชื่อ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงบอกว่า
带回去给小朋友玩，结果是夜光菇。
พบโดยบังเอิญ ในท่ามกลางทุ่งไม้มืดมิด มีเห็ดดอกเล็กๆ ที่เรืองแสง ดูแล้วน่าพิศวง ผู้เชี่ยวชาญพฤกษศาสตร์บอกว่า มันคือเห็ดเล็กเรืองแสงที่มีอยู่ในไต้หวัน ญี่ปุ่น ไทย และฮ่องกง เป็นเห็ดที่เกิดบนท่อนไม้ผุในพื้นที่เขาระดับต่ำ ไม่ควรนำมารับประทาน
它会出现在这种夏季，尤其是雨季过后，有一些民众他在这个从事夜间的赏萤活动的时候，因为
หลินจือเชาผู้ช่วยนักวิจัยพฤกษศาสตร์บอกว่า มักพบในช่วงหน้าร้อนหลังฝนตกยิ่งเยอะ ผู้ที่มาชมหิ่งห้อยในช่วงกลางคืนไม่มีการเปิดไฟส่องสว่างจึงเห็นเห็ดเรืองแสงเหล่านี้
没有用这一些灯源，那就很容易去看到这一些物件。
เห็ดเรืองแสงมีขนาดประมาณ 1 เซนติเมตรเท่านั้น ในยามกลางวันไม่สะดุดตา หากไม่ตั้งใจสังเกตจะมองไม่เห็น แต่ในเวลาค่ำคืน หากไม่มีแสงรบกวน จะเห็นเห็ดเรืองแสงได้ง่าย เป็นภาพที่น่าตื่นเต้น สวยงามยิ่งนัก แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน